สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็มีของมารี <laughs> รีวิวสู่เบิ่งอีกแล้วพี่น้อง อันมื้อนี้คนมาขายหลายหลายพี่น้องแต่ว่าหังข่อยหังบ่ได้ของ ข่อยหังบ่ได้ของกัน แบบว่ามีอยู่แต่ว่ามันแพงอะนะ ข่อยไปซื้อข่อยไปเห็นน้ำหอมบอสเนาะบอส บอส <laughs> ข่อยไปเห็นน้ำหอมบอสแล้วบัดนี้อัน มันสิบห้าปอนด์แหมพี่น้องแต่แต่ว่าคันซื้อใหม่นั่นบ่ฮู้ว่ามันเท่าใดเพราะว่าอัน ข่อยถ่ายรูปเบิ่งอยู่ในอัน Google น่ะนะ Google บ่เออ เขาว่าสามสิบสี่ปอนด์แล้วก็มันก็มีได้หลายราคาเนาะเขาก็บ่กล้าอยากซื้อสิบห้าปอนด์นะพี่น้อง ข้อยก็เลยติดตัดสินใจบ่เอาแต่เสียดายอยู่ดอกจังหนึ่งเนาะเพราะว่า บางอันมันก็แพงอยู่เด้พี่น้องบางยี่ห้อมันก็แพงอยู่แต่ว่าบ่แน่ใจว่าตัวนั้นมันมันร้อย มิลลิลิตร พุ่นเด้พี่น้องเขาก็บ่ได้แน่ใจเขาเลยบ่ได้ซื้อเสียดายอยู่ อันว่าคือเบิ่งก็เสียดายอยู่หั้นนะ <coughs> มื้อนี้ข้อยก็ได้น้ำหอม ข้อยก็ได้น้ำหอมอลิซาเบธนี่แหละอยู่ในร้านมันก็บ่แพงดอกพี่น้องอลิซาเบธเนี่ยประมาณสิบปอนด์นี่ล่ะสิบกว่าปอนด์นี่ล่ะ ก็ข้อยก็ซื้อบ่มีแนวซื้อนะพี่น้องก็ซื้อมาตั้งสามปอนด์หมดเลย <laughs> ก็สิไปขายให้อัน อันคน อันไอ้ไอ้อิหยังล่ะ คนที่เขามาอันขายอยู่แฮมเวลน่ะ เขามาซื้ออยู่แฮมเวลนะพวกกันต่างประเทศนะพวกกันแขกพวกหยังอะนะ ก็สิขายหกปอนด์ก็สิได้กำไรอยู่ที่สามปอนด์ <laughs> อันนี้เป็นอลิซาเบธอาดันเลยพี่น้อง หอมหอมอยู่เด้อันนี้อัน green tea บ่ตัวนี้ ซื้อมาสามปอนด์พี่น้อง จัก มิล ละตัวนี้ อันนี้มัน ร้อย มิล พี่น้องร้อย มิล อันสามปอนด์ตัวนี้ ข้อยก็สิไปซื้อน้ำหอมยี่ห้อถูกบ่ฮู้ว่ายี่ห้อหยังได้ตัวนี้พี่น้อง อันนอร่านี่ละมั้งยี่ห้อมันก็สิตัวนี้ละมั้งนี่ ก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งตัวนี้ เขาว่าเออไปขายสี่ปอนด์ห้าปอนด์มันก็สิขายได้อยู่นะก็เออ ไปตืมกันเนาะพี่น้องตัวนี้ก็ หนึ่งปอนด์ มันนี่ตัวนี้มันเป็น made in France บ่แน่ใจว่ามันเป็นยี่ห้อหยังพี่น้องมันแนมบ่เห็นยี่ห้อมันเด้ แต่ว่ามันเขียนว่า made in France <coughs> ข้อยก็ซื้อมาสองปอนด์ตอนแรกนึกว่าปอนด์เดียวนะแล้วว่าสามปอนด์เพราะว่าตัวนี้เราซื้อมาแพงแล้วว่าเขาก็เลยว่า สองตอนสองปอนด์ได้บ่ข้อยก็เลยถามเราแล้วก็เออสองปอนด์ก็ได้ข้อยก็ได้ซื้อมาสองอันนี้สามปอนด์ มันนี่ก็ไปได้น้ำหอมโปลีดโปดากมาพี่น้องเออจะบ่ฮู้ว่ามันอยู่ในร้านค้ามันเท่าใด made in Italy เขาว่า อัน เขาซื้อมา หกปอนด์ตัวนี้พี่น้อง ก็สิไปขายสิบปอนด์สิได้ขายบ่มื้อนี้ นี่พี่น้องบ่ฮู้ว่าอัน บ่ฮู้ว่าอยู่ในร้านมันจักบาทเนาะอันนี้ข่อยก็ซื้อตัวนี้มันสิน้อยกว่าอยู่น้อยหนึงพี่น้องตัวนี้ก็โปลิสคือกัน มันก็มีหลายอันอยู่ดอกแต่ว่าข่อยหัง ข่อยหังแบบว่ามันอันตัวนี้มันสิน้อยกว่าน้อยหนึงพี่น้อง ตัวนี้น้อยบ่น้อยหนึงละหลายเติบอยู่พี่น้องอันนี้มันใหญ่อันนี้มันน้อยเนาะอันนี้ซื้อห้าปอนด์ ห้าปอนด์ตัวนั้นหกปอนด์ ใส่จังไดล่ะ อันนี้หกปอนด์ ต่อเขาไม่ใหญ่นะกะต่อยากยากมันนี่ก็เป็นอ่า ซี เค อันมันก็หลายเติบอยู่พี่น้องห้าปอนด์ตัวนี้ บ่ได้หยังยังวะ <laughs> มันก็บ่ได้ซากฟอสซิลมาพี่น้อง เป็นฟอสซิลหอยหรืออหย่างนี่ล่ะ แม่งอหย่างนี้ล่ะพี่น้องปอนด์หนึ่งเพิ่นว่า บัดนี้ข่อยก็ไปได้อัน อันซิปโปไลท์เนาะซิปโปไลท์อัน ห้าปอนด์พุ่นนะ ปกติข่อย ข่อยคันห้าปอนด์คันมันแบบว่าคันมันชำรุดข่อยสิบ่ซื้อได้พี่น้องแต่ว่าตัวนี้มันยังใหม่อยู่นะข่อยก็เลยซื้อห้าปอนด์ หวยเสร็จ
Happy birthday, Mom.
โอ้ สวย
There you go.
Thank you.
It's okay.
สวยจังเลย
Ah!
โอ้ยนึกว่ามันหนัก
No.
โอ้สวยสวย
Oh, why is it falling down?
โอเค Thank you. Give me hug.
I bought them separately and then I bought the bar separately.
เออซื้อว่าทำไมแพง
It wasn't too bad.
รอ picture ให้แม่ก็ได้จะได้ไม่ต้องซื้อ <laughs> Nice, thank you. อะไร เนี่ย
And that as well, a badge for you to wear.
โอ้แบบวันนี้เหรอ
Yeah.
โอ้ยอายเขาจังเลย
<laughs> Just thought it was funny.
โอเค thank you.
Happy birthday.
โอ้ thank you.
You're welcome.
โอ้สวย พอดีอันนี้เหี่ยวพอดี
Yeah.
Yeah.
อืม โอเค thank you ไม่ใช่
You're welcome.
Thank you ลูก
Take our other bits in.
It's okay. Yeah.
โอ้ยน่าสวย ลูกมาเซอร์ไพรส์ birthday พี่น้อง <coughs> กำลังรีวิวอัน อันนี้เจสสิก้าเอามาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ล่ะพี่น้องมื้อแลงสิไปกินข้าว <laughs> หอดใส่แล้วบุนี่หอดใส่ อัน นั่นล่ะพี่น้อง อันเอาเอารีวิวก่อนเนาะ <laughs> รีวิวก่อนวันนี้ข้อยก็ไปได้อัน It's my birthday กะซื้อมาฝาก <coughs> วันนี้ก็ไปได้มีดพกพี่น้อง มีดพก made you made in U S A เพราะใหญ่อันนี้ข่อยกับ ค่อย ค่อยละปวดประสาทกับคนประเทศประเทศนี่พี่น้อง ข่อยปวดประสาทกับคนประเทศนี่เนาะอัน <coughs> ข่อยถามเพิ่นว่าอันละเท่าใดเพิ่นว่าอันละห้าปอนด์เพิ่นว่า ข่อยซื้อมากับอันนี้เนาะ มันก็สิมีหลายอย่างมันก็สิมีอัน เป็นมีดเป็นอัน อันสามสิบปอนด์เพิ่นว่า เป็น เป็นคล้ายๆมีดนะนะเป็นเงินนะนะพี่น้องแต่เขาก็บ่ได้ซื้อดอก เขาว่า แต่ว่ามันก็หนักอยู่พี่น้องมันหนักอยู่ข่อยบ่รู้ว่ามันหนักเท่าใดเพราะว่า ข่อยกาบ่ถืกอะนะพี่น้องข่อยกาบ่ถืกว่าน้ำหนักมันมันเท่าใดเท่าใดนะ ก็ปานนี้ข่อยก็เลยเอาว่าเอ้าชักข่อยก็เลือกเงินแบ่งแบ่งยี่สิบให้เราอะนะ <coughs> แล้วก็ว่า อันนี้เจ็ดปอนด์นั่นล่ะเขาว่าเอาเจ็ดปอนด์จังไดเธอว่าห้าปอนด์คือว่าพ่อใหญ่อันนี้แหม่อันพ่อหนูเจสสิกาแล้วเจอประจำเลยแบบว่าถามจักบาทจักบาทแล้วมาคิดเงินที่เฮาเพิ่มจังซี่นะนิสัยบ่ดีเลยพี่น้องคนนี้นี่นะบางคน อันนี้ซื้อมาห้าปอนด์พี่น้องแต่ว่าก็เป็นยี่ห้อนะบัดนี้อีหยังล่ะบัดนี้ก็มาเป็นอันเงินพี่น้องมีอยู่สองอัน ตอนแรกอันข่อยก็ไปหยิบตัวนี้ขึ้นมาก่อนเนาะก็มียายอันหนึ่งมียายอันหนึ่งเราก็หยิบอันใหญ่มันมีสิมีอันใหญ่กับอันน้อยเผอิญข่อยนั่นหยิบอันน้อยขึ้นไปก่อนเนาะ <laughs> ข่อยหยิบอันน้อยขึ้นไปก่อนบัดนี้เราก็หยิบอันใหญ่เนาะเราก็เลยถามผู้ใหญ่นั้นว่าอันละจักบาทระหว่างสิเราก็เบิงเบิงเบิงสิเนาะเราไปเห็นเพราะว่ามันคือกันน่ะนะพี่น้องอันนี้กับอันนั้นมันสิคือกันบัดนี้เราว่า <coughs> โอ้ยตัวนี้บ่ขายเพิ่นว่ามันเป็นเงินเพิ่นว่าจั่งซี้มันใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้น้อยหนึงอยู่ดอกพี่น้องใหญ่ซ้ำใหญ่ซ้ำใหญ่เติบมันละเอ้าใหญ่กว่าตัวนี้เติบอยู่เป็นถ้วยขึ้นไปจังซี่แล้วว่าอันเอ้าตัวนี้ฉันบ่ขายหรอกเอาแล้วก็ว่าถ้าเธอสิขายเธอสิขายจักบาทฉันสิขายห้าสิบปอนด์ว่าจั่งซี้เนาะข่อยก็เลยโอ้ยข่อยก็เลยถ่ายให้เราย่างไปข่อยก็เลยถามตัวนี้ว่าจักบาทตัวนี้ก็เงินพี่น้องแต่มันก็บ่ได้หนักดอกข่อยก็เลยถามเราว่าอันจักบาท อันเราก็เลยว่าห้าสิบ p ข่อยก็เลยได้ห้าสิบ p เราเบิ่งอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเราบ่เห็นโฮมหมากตัวนี้ <coughs> วันนี้อันข่อยก็ไปได้อันสร้อยพี่น้องสร้อยตัวนี้แบบบักยะบักนักหนึ่งเด้ตัวนี้ไปสร้อยเงินเนาะอันห้าสิบ p ตัวนี้นะก็ประมาณหลายบาทเติบอยู่เพราะมันหนักตัวนี้วันนี้ก็ไปได้เข็มกลัดมาห้าสิบ p ห้าสิบ p
Just pull my socks.
เจ๊ก้าออเดอร์กี่โมงลูก
Huh?
What time you uh, book?
Uh, six.
Six พอดีเหรอ
Yeah.
แมทธิวจะ <laughs> แมทธิวจะกลับมาทันไหมล่ะ
Dunno, does he know we're eating out?
แม่บอกว่าเราจะไป six o'clock he say no
What do you mean he said no?
maybe.
Was he gonna show up or not?
Yeah, I think so.
Okay.
You can telephone him five o'clock. I say five o'clock you have, four o'clock you have to come home, but nearly four o'clock.
Mm. Oh, okay.
But I, I uh, maybe five five if he come five o'clock should be okay because not far.
Yeah, it should be okay. Yeah, it's not.
Don't have to leave till half five.
Yeah. โอ้คือหลายแต่ไปลูกไปพัก ผ่อน
How was the car boot?
โอ้เยอะอยู่แต่แม่ได้ของมาแค่เนี้ย
Yeah.
เอ่อไปไม่ทันเขามั้งคนซื้อเยอะ
Yeah. Another one of them.
อืม green tea
Green tea coconut. Can I smell this one?
อืม อืมหอมอยู่เด้
Mm.
เอาไหม
Mm.
ซื้อไหม แม่ซื้อมาสามปอนด์
Not sure.
อืมเอาไปให้แม่สามปอนด์ก็พอ ถ้าซื้อกับ daddy daddy จะให้ซื้อแพง
I think I like it.
อะไรก็เอาไปก่อน ที่เด็
I haven't used my green tea one yet. My other one yet.
ใช้หน่อยเป็นผู้หญิงอ่ะต้องใช้
Yeah.
ลิปสตงลิปสติกก็ทานิดนึงให้มันไม่หน้าไม่ทรงไม่ซีด
Yeah.
ให้มันสวย
No, I like this one.
ๆเออเอามาให้แม่สามปอนด์
Okay, I will.
แม่จะทำไอ้เขามันจะได้ไม่
Yeah.
โอเค
Okay, thank you.
เอาละ <coughs> บัดนี้ก็ไปได้ตุ้มหูพี่น้อง ก็ไปได้ตุ้มหูตัวนี้มาอันเป็น คิดว่ามันน่าจะเป็นอัน amber อยู่เด้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองๆนะ สงสัยไปบ่ทันเขาพี่น้องคอยนะเพราะว่าอัน อัน คนเลือกเบิดแล้วนะเขาไปทางผูนก่อนเขาไปทางคนละทางเนาะใครอยู่ในตุ้มหูทองมาจบเจืออยู่พี่น้อง แต่ตุ้มหูทองมาจบเจืออยู่ปอนหนึ่งเนาะตัวนี้ วันนี้ก็ได้อัน อันนี้เป็นแนวใส่สะดือนะพี่น้อง จิวสะดือบอกเคิน ซื้อมาปอนหนึ่งเนาะเป็นทองตัวนี้ แล้วก็ไปได้อัน ไปได้อันตะคอนะพี่น้อง คือย่างแล้วล่ะได้พี่น้องแต่ว่ายังบ่ถึงเวลาที่ข่อยสิมาอัน ที่ข่อยสิมาอันเมื่อบานนะข่อยก็เลยย่างไปข่อยก็เลยไปเจอตัวนี้จบเจือตัวนี้ก็ได้หลายบาทอยู่ได้พี่น้อง ได้หลายบาทอยู่ตัวเนี้ย อันนั้นนอกนั้นก็เป็น ก็เป็นแหวนเก่าแหวนห่างเนาะพี่น้องก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ ได้ซ้ำ <laughs> ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะม้วนของคือซื้อตามที่จริงนะมันน่าสิหลายๆกว่านี้เด้เพราะว่ามัน มันเต็มไปเบิดนะนะพี่น้องแบบว่ามัน หลายแห่งนะเนาะเสื้อผ้าหน้าแพรก็แบบหลายเลยนะคน คนหาก็หลายนะคนหาแบบว่าคนหาไปขายก็หลาย เขาก็ไปได้เสื้อรีวายเขาไปค่าค่าแต่ไปอยากอันอยากหาซื้อเสื้อรีวายหาซื้อเสื้ออยู่นะ ข่อยก็เลยอันบ่ได้ท่านเขาบ่จักกันนะ ข่อยไปได้เสื้ออันรีวายมาตัวหนึงปอนหนึ่ง มันสิมีปลอมอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าอันเฮาก็เบิ่งเบิ่งได้ออกอยู่นะคันมันคันมันของแท้มันสิเป็นอันนี้ได้หลายดอก คันมันของปลอมมันก็สิมีบ่หลายมันก็สิมีโฮมหมากโฮมหยังอะนะพี่น้อง <laughs> คือกันคือกันกับเงินกับทองล่ะพี่น้องมันก็มีโฮมหมากโฮมหยังเนาะ ตัวนี้ก็อันเป็นเสื้อตัวนี้มันตอนแรกว่าสิซื้อให้แมทธิวมันใส่เอสนะเขาก็เลยสิซื้อมาใส่เองอะนะพี่น้องตัวนี้ อันคือกันพี่น้องคันแม่นอัน คันแม่นอันของแท้มันก็สิมีอุยุอะยะจังซี่ล่ะพี่น้องได้หลายจะเป็นอีหยังแน่หรอกแปลประเทศ อัน สารพัดประเทศ มันก็สิมีโฮมหมากโฮมหยังจังซี่นะพี่น้องของแท้มันก็สิเป็นบ่คือของปลอมนะของปลอมก็ก็มีอยู่แต่ว่าอันเวลาตัวหนังสือหนังสือมันก็บ่คือเก่าบ่คือกันน่ะนะ ฮะล่ะพี่น้องเขาก็ไปยังเมื่อยไปยังเมื่อยเลยย่างตั้งแต่อัน สิบโมง ฮอดบ่ายสองเอ้ยบ่ายโมงครึ่งกลับ ได้ซ้ำนี่ล่ะของเลือกว่าซั่นแบบว่า ก็ไปไปซองเบิ่งร้านโน่นร้านนี่ซอกเบิ่งหม้องหันหม้องนี้กล้องอยู่หันอยู่นี่ <laughs> อ๋อแต่บ่มีเวลาคุยกับหมู่เนาะข้อยก็มีหมู่อยู่คนหนึ่งอันอยู่อันเป็นคนไทยนำกันน่ะนะพี่น้องอยู่อัน ไอ้แล้วก็มาขายอยู่ทอกซี่นั่นล่ะแต่ก็บ่มื้อนี้บ่มีเวลาคุยนำกันเลยเพราะว่ามัน คนหลายแฮงอะนะปกติอันเขามาขายมันก็สิบ่หลายเนาะก็สิย่างสวนกันไปสวนสวนกันมาอยู่เด้เห็นกันอยู่ร้านเดียว <laughs> มื้อนี้เห็นกันอยู่ร้านเดียวถ้าได้ฮอดมีเวลาคุยกันซ้ำมันนะก็อัน ก็อัน บ่เห็นกันนะพี่น้องเห็นกันเทื่อนึงแล้วก็ย่างออกไปออกมาก็บ่เห็นกันแล้วนะ ข้อยก็โอ้ยบ่มีเวลาฮอดคุยกันนังว่ะ อันฮอดเวลาบ่ายบ่ายโมงครึ่งข้อยก็มานั่งท่ารถบัสแล้วก็มานี่ล่ะพี่น้อง บ่ายโมง ห้าสิบรถมันมาข้อยก็ต้องออกจากกันตลาดคาบูเซลนั่นบ่ายบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง สามสิบห้าจังซี้นะ <coughs> ก็ย่างมาพอดีพี่น้องย่างมาพอดีคัน คันอันมาช้ามันก็สิบ่ทันรถนะพี่น้องรถรอบต่อไปก็พุ่นล่ะ จักโมงมื้อนี้บ่แม่นสิสามโมงกว่าพุ่นบ่พี่น้องกว่าสิฮอดบ้านแล้วกันบ่มี อันรถเที่ยวนั้นรถที่มันผ่านหมู่บ้านข้อยนั่นก็มีรถเที่ยวสุดท้ายล่ะพี่น้องที่ข้อยไปเนาะ หั่นล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะ มาทักทายมาหายคิดถึง อันรีวิวอยู่ดีๆก็มีคนมาเซอร์ไพรส์ของขวัญเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีอันดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ